ผลงานเกมสัตว์ประหลาดคทูล่าสุด ครอเคนกำลังจะมา เรือดำน้ำนิวเคลียร์ลำหนึ่งกำลังแล่นอย่างเงียบๆใต้แผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกา แต่จู่ๆก็เกิดแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงบนผิวน้ำแข็ง และยังได้ยินเสียงคำรามน่ากลัวแว่วๆ แล้วในวินาทีต่อมา ฐานทัพทหารทั้งฐานก็กลายเป็นเถ้าธุลีในพริบตา และสถานการณ์ภายในเรือดำน้ำก็ไม่น่าไว้วางใจเช่นกัน เครื่องมือต่างๆกระพริบอย่างบ้าคลั่ง ลูกเรือถูกเหวี่ยงออกไปที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือ ในเปลวไฟดูเหมือนจะมีเงาขนาดมหึมาซ่อนอยู่ เรือดำน้ำกำลังจะเสียการควบคุมอย่างสิ้นเชิง กัปตันจึงต้องใช้ความพยายามอย่างสุดกำลังกดปุ่ม ปล่อยกล่องดำออกไป เช้าวันรุ่งขึ้น ร้อยโทโรนิ่งที่กำลังลาพักได้รับคำสั่ง ท่านผู้บัญชาการส่งเขาไปค้นหาเรือดำน้ำนิวเคลียร์ เนื่องจากกัปตันเป็นพี่ชายของเขา ลู่หนิงจึงไม่กล้าประมาท เพียงจัดการของใช้เล็กน้อย เขาก็ไปรายงานตัวที่กองทัพ ผู้บัญชาการมอบเอกสารลับให้เขา และกำชับว่าให้เปิดหลังจากถึงน้ำลึกเท่านั้น เมื่อเรือดำน้ำค่อยๆ ลงไปถึงระดับความลึกที่กำหนด ลู่หนิงจึงเรียกเหล่าผู้บัญชาการคนอื่นๆ มาเปิดเอกสาร เร็วๆนี้ทุกคนหน้าตาหม่นหมองเดินออกจากห้องไป โรนิ่งสั่งเปลี่ยนเส้นทางและแล่นด้วยความเร็วสูงสุด ในไม่ช้าเรือดำน้ำก็มาถึงเขตแอนตาร์กติก เรดาร์ตรวจจับสัญญาณกล่องดำได้แล้ว แต่ที่แปลกก็คือ วาฬจำนวนมากกำลังพุ่งเข้าใส่พวกเขา สิ่งมีชีวิตขี้ขลาดเหล่านี้ควรจะกลัวเสียงของใบพัดต่างหาก ทันใดนั้นวาฬก็แตกกระจายหนีไป นักโซน่าพบด้วยความหวาดกลัว เรือดำน้ำไม่ได้จมลง แต่ระยะห่างจากก้นทะเลกลับใกล้เข้ามาเรื่อยๆ โรนิ่งที่สังเกตเห็นความผิดปกติสั่งลูกทีมให้ขึ้นสู่ผิวน้ำด้วยความเร็วสูงสุด แต่สิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาด้านหลังดูเหมือนจะติดตามพวกเขาอยู่ เรือดำน้ำจึงต้องเข้าสู่ช่องทางแคบๆ แต่ไม่นานนักมีธารน้ำแข็งขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นข้างหน้า โรนิ่งสั่งลูกทีมปิดเครื่องยนต์ โชคดีที่เรือดำน้ำหยุดนิ่งในที่สุด และสัตว์ประหลาดก็เหมือนกับว่าจะสูญเสียเป้าหมายและจากไป หลังจากตรวจสอบดูแล้ว วิทยุสื่อสารของเรือดำน้ำเสียหาย พวกเขาจึงส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไม่ได้ชั่วคราว ภาพตัดไป จูเลียนักธรณีวิทยาและออสการ์เพื่อนร่วมงานติดอยู่ที่แอนตาร์กติกา ท่ามกลางหิมะและน้ำแข็ง ตายเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว แต่ทันใดนั้น ก็ได้ยินเสียงดังสนั่นหวั่นไหวข้างหู ที่แท้เรือดำน้ำก็ชนทะลุแผ่นน้ำแข็งบางๆเข้าไป แต่เป้าหมายของพวกเขาคือกล่องดำ ไม่ใช่ชาวฝรั่งเศสสองคนตรงหน้า แต่ด้วยความเมตตาของลู่หนิงก็ไม่สามารถปล่อยให้พวกเขาตายได้ ไม่นานเรือดำน้ำก็เริ่มจมลงในที่เดิม เพราะโดยทั่วไปแล้วใต้กล่องดำมักจะเป็นจุดเกิดเหตุ แล้วก็โรนินถามถึงตัวตนของทั้งสองคน โชคดีที่จูเลียเติบโตในรัสเซียมาตั้งแต่เด็ก จึงพูดภาษารัสเซียได้คล่องแคล่ว เธอจึงบอกว่าตัวเองและเพื่อนร่วมงานได้ทิ้งระเบิดน้ำลึกหลายลูกในวันนั้น แต่เพียงแค่แรงระเบิดเท่านั้น ก็ไม่สามารถทำให้เกิดการสั่นสะเทือนได้ขนาดนี้ มาถึงใต้น้ำ โซน่าเริ่มตรวจจับซากเรือดำน้ำในบริเวณใกล้เคียง แต่จู่ๆมีเงาขนาดมหึมาปรากฏบนหน้าจอกำลังเคลื่อนที่เข้ามาหาพวกเขาในขณะนั้น โรนิ่งรีบสั่งหักเลี้ยวขวา นอกจากชั้นน้ำแข็งหนาแน่นแล้ว ยังมีแท่นขุดเจาะน้ำมันของนอร์เวย์อยู่ใกล้ๆ และในไม่ช้า คนงานก็พบเรือดำน้ำลำนั้น แต่เขากำลังจะส่งสัญญาณเตือนแล้วทันใดนั้น หนวดขนาดมหึมาปรากฏขึ้นตรงหน้า เพียงชั่วพริบตา แท่นขุดเจาะก็ถูกสัตว์ประหลาดกลืนกินไปทั้งดุ้น ขณะที่ทุกคนยังคงตกตะลึงกับภาพที่น่ากลัวนั้น เจ้าหน้าที่โซน่าก็รายงานขึ้นมาทันทีว่า สัตว์ประหลาดเปลี่ยนทิศทางกำลังมุ่งหน้ามาที่เรือดำน้ำโรนิ่งจึงสั่งให้ดำดิ่งลงทันที แต่ผู้บัญชาการกลับคิดว่าการหลบหนีอย่างต่อเนื่องเช่นนี้เป็นการกระทำของคนขี้ขลาด เขาจึงถอดถอนหน้าที่ผู้บัญชาการของโรนิ่ง แล้วสั่งให้ยิงตอร์ปิโดใส่สัตว์ประหลาด ถูกเป้าหมาย แต่สัตว์ประหลาดกลับไม่หายไปจากเรดาร์ กลับเร่งความเร็วพุ่งเข้าหาเรือดำน้ำ ในไม่ช้าตอร์ปิโดชุดที่2ก็ถูกยิงใส่สัตว์ประหลาด แต่หมึกที่มันพ่นออกมาทำให้เซ็นเซอร์ของตอร์ปิโดรบกวน ยิงไม่โดนเป้าหมายเลย แล้วในวินาทีต่อมา หนวดของสัตว์ประหลาดฟาดเรือดำน้ำไม่หยุด ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป เรือแตกคนตายเป็นผลลัพธ์ที่แน่นอน โรนิ่งนึกอะไรบางอย่างออกฉับพลัน เขาสั่งให้ลูกน้องปิดโซน่าและเครื่องยนต์ สัตว์ประหลาดอาศัยอยู่ในทะเลลึกมาหลายปี สายตาพวกเขาคงเสื่อมลงอย่างหนักจริงๆ สัตว์ประหลาดหยุดโจมตีแล้ว ทุกคนไม่กล้าส่งเสียงแม้แต่เล็กน้อย แต่ถ้าเรือดำน้ำตกอย่างอิสระ ลงสู่ก้นทะเลแบบนี้ ไม่ช้าก็เร็วก็จะถูกแรงดันน้ำบีบจนแบน ที่แย่กว่านั้นคือห้องเก็บตอร์ปิโดเกิดไฟไหม้ลุกท่วม ออกซิเจนกำลังจะหมด แต่การดับไฟจะทำให้เกิดเสียง ทุกคนจึงกัดฟันอดทนและในขณะนั้น หนวดของสัตว์ประหลาดฟาดโดนเรือดำน้ำ แต่ดันผลักมันออกไปพอดี พ้นระยะโจมตีของสัตว์ประหลาด โรนิ่งจึงสั่งให้ห้องยิงตอร์ปิโดรีบดับไฟ แต่ไฟลุกไม่ใหญ่เกินไปทหารจึงต้องถอยออกมา แล้วปิดประตูห้อง ฉีดสารเฟรออนเข้าไปจำนวนมาก แต่หมายความว่าทหารจะเข้าไปข้างในไม่ได้อีกแล้ว ตอร์ปิโดข้างในก็ใช้การไม่ได้เช่นกัน ตอนนี้ไม่มีโอกาสชนะสัตว์ประหลาดเลยแม้แต่น้อย โรนินจึงสั่งให้กลับเรือ ทันใดนั้นจูเลียก็เดินเข้ามา เธอกางแผนที่ออก ชี้ตำแหน่งที่เธอและเพื่อนร่วมงานทำการระเบิดใต้น้ำ น่านน้ำบริเวณนั้นเรียกว่าแอ่งน้ำทางใต้ และมีรอยพับมากมาย เหมาะอย่างยิ่งที่จะเป็นรังของสัตว์ประหลาด และในตำนานต่างๆทั่วโลก ดูเหมือนจะมีการกล่าวถึงสัตว์ประหลาดทะเลที่ชื่อว่าครอเคน พวกมันมีรูปร่างเหมือนปลาหมึกขนาดมหึมา ที่เชี่ยวชาญในการปล้นสะดมเรือที่แล่นผ่านไปมา และสิ่งที่ได้เห็นและได้ยินในวันนี้ ดูเหมือนจะพิสูจน์ว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่าขาน ตามนิสัยของปลาหมึก พวกมันจะลากเหยื่อที่จับได้กลับไปที่รังของมันเพื่อกินอย่างช้าๆ บางทีเรือดำน้ำที่หายไปอาจอยู่ที่นั่น ทันใดนั้นลูกน้องก็มาแจ้ง โซน่าเพิ่งตรวจจับเสียงเคาะโลหะเป็นจังหวะได้ และแหล่งกำเนิดสัญญาณมาจากแอ่งน้ำทางใต้ หรือว่าพี่ชายของฉันยังไม่ตายเร็วเข้า เรือดำน้ำเปลี่ยนทิศทางอีกครั้ง มุ่งหน้าไปยังแอ่งน้ำทางตอนใต้ ไปยังจุดหมายปลายทาง เรือดำน้ำเริ่มดำลงอย่างต่อเนื่อง แต่เนื่องจากตัวเรือได้รับความเสียหายอยู่แล้ว เพิ่งดำลงไปได้แค่1 กิโลเมตร ก็มีหมุดย้ำทนแรงดันน้ำไม่ไหวหลุดออกมาแล้ว โรนิ่งรีบสั่งให้หยุดนิ่งอยู่กับที่ ร่องลึกตรงหน้ามีความลึกถึง2 กิโลเมตร แต่โชคดีที่พวกเขานำอุปกรณ์ดำน้ำแบบมืออาชีพมาด้วย ลู่หนิงมอบอำนาจการบัญชาการคืนให้ผู้บัญชาการ เขาตัดสินใจจะไปช่วยเหลือพี่น้องของตนเองด้วยตนเอง ในไม่ช้า ลู่หนิงก็เข้าไปในยานดำน้ำขนาดเล็ก พร้อมกับลูกน้องอีก2 คน ขณะที่ตัวเลขบนเครื่องมือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ได้ยินเสียงโลหะบิดเบี้ยว ในขณะนั้นเอง เจ้าหน้าที่โซน่าก็ตรวจจับเสียงโลหะชนกันอีกครั้ง พวกเขาทั้งสามรีบขับไปยังแหล่งที่มาของเสียง แต่เพียงชั่วครู่ภาพตรงหน้าก็ทำให้ทุกคนตกตะลึง เรามาถึงรังของมันแล้ว เห็นเรืออับปางนับไม่ถ้วนอยู่รวมกันอยู่ใต้มหาสมุทร พวกมันมาจากประเทศและยุคสมัยที่แตกต่างกัน ที่นี่ชัดเจนแล้วว่าเป็นรังของสัตว์ประหลาด ในไม่ช้า โรนิ่งก็พบตำแหน่งของเรือดำน้ำที่หายไป ถึงแม้ว่าตัวเรือจะเสียหายอย่างหนัก โชคดีที่หัวเรือยังไม่เสียหาย ทำให้ลู่หนิงมีความหวังขึ้นมาทันที เขาขับยานดำน้ำอย่างระมัดระวังเพื่อเชื่อมต่อกับเรือดำน้ำ เมื่อประตูเปิดออก ข่าวของผู้รอดชีวิตก็เข้าหูทุกคน ทหารในห้องโดยสารต่างก็ดีใจโห่ร้องกันขึ้นมา ทุกคนปีนเข้าไปในยานดำน้ำอย่างยากลำบาก แต่เนื่องจากพื้นที่จำกัด ลู่หนิงจึงตัดสินใจรอรถเที่ยวต่อไปกับพี่ชาย แต่ในขณะนั้นเอง เจ้าหน้าที่โซน่าได้ทิ้งเครื่องหมายไว้ เพื่อที่จะได้กลับมาที่นี่ได้เร็วขึ้นในเที่ยวต่อไป เห็นได้ชัดว่าเขาลืมคำเตือนของลู่หนิง ผู้บัญชาการบอกห้ามใช้เครื่องหมายเด็ดขาด ในวินาทีต่อมา พื้นทะเลเกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงอีกครั้ง แต่โชคดีที่สัญญาณบอกตำแหน่งปิดทันเวลา ถึงแม้ว่าสัตว์ประหลาดจะไม่พบตำแหน่งของพวกเขา แต่ก็ทำให้มันระมัดระวังตัวขึ้น เห็นได้ว่าสัตว์ประหลาดเริ่มว่ายน้ำขึ้นไปเรื่อยๆ และทิศทางที่มันว่ายไปนั้นจะต้องผ่านเรือดำน้ำ เมื่อเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายขนาดมหึมาเช่นนี้ ผู้บัญชาการจึงต้องสั่งให้ดำดิ่งลงไปต่อไป โชคดีที่รอยแยกใต้น้ำช่วยขวางทางไว้ไม่ให้สัตว์ประหลาดเข้ามาได้ แต่เมื่อก้อนหินก้อนใหญ่ตกลงมาทำให้เรือดำน้ำที่ชำรุดอยู่แล้วถึงขั้นพังทลาย เมื่อสัตว์ประหลาดจากไปเสียที ผู้บัญชาการจึงต้องเลือกทิ้งผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ รีบขึ้นสู่ผิวน้ำให้เร็วที่สุด ในขณะเดียวกันยานดำน้ำก็กลับมาที่ก้นทะเลอีกครั้ง แต่เสียงที่สัตว์ประหลาดส่งออกมามันดังมากเกินไป ปิดสัญญาณบอกตำแหน่ง แย่แล้ว ปิดไม่ได้แล้ว สัญญาณบอกตำแหน่งเสียหาย สัญญาณโซน่าจากสัญญาณบอกตำแหน่งดึงดูดความสนใจของสัตว์ประหลาดทันที นาทีชีวิต โรนินปีนเข้าไปในห้องยิงตอร์ปิโดแต่หลังจากตรวจสอบแล้ว ท่อส่งทั้งหมดเสียหายหมด เหลือทางเดียวเท่านั้น นั่นคือการเริ่มต้นกระบวนการทำลายล้างตัวเองของเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ไม่มีเวลาคิดมาก โรนิงป้อนรหัสตามคำสั่งของพี่ชาย เครื่องปฏิกรณ์เข้าสู่ภาวะ overload ในทันที อีกไม่เกิน2 นาทีก็จะเสียการควบคุมอย่างสิ้นเชิง ในขณะเดียวกัน หนวดของสัตว์ประหลาดพันรัดซากเรือดำน้ำแน่น สุดท้ายของเรื่องนี้ ทุกคนบนเรือดำน้ำต่างรอคอยปาฏิหาริย์ด้วยความใจจดใจจ่อ จู่ๆก็มีคลื่นปั่นป่วนขึ้นมาบนผิวน้ำ แล้วเรือดำน้ำก็โผล่ขึ้นมา พี่น้องที่รอดชีวิตได้เดินทางกลับบ้านเสียที